โรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์บริหารจัดการโดยใช้หลักการมีส่วนร่วม ทางด้านการบริหารวิชาการ การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ รวมทั้งการบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โดยทุกคนมีส่วนร่วมในการกำหนดค่านิยมในการทำงาน โดยคำนึงถึงเป้าหมายหลักขององค์กร คือการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้มีความพร้อมทั้งความสามารถทางวิชาการ คุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยใช้หลักไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา ภายใต้การบริหารงานของนายไพฑูรย์ ศรีสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และจัดทำแผนการบริหารงานของทุกฝ่าย จัดการเรียนรู้ให้นักเรียนมีความสามารถในการคิดและการวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ ใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม เน้นการปฏิบัติแบบโครงงานและการประดิษฐ์ชิ้นงานในรายวิชาต่างๆ ทำให้เกิดนวัตกรรมที่ผู้เรียนสร้างและประดิษฐ์ขึ้นมากมาย โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับท้องถิ่น และสอดคล้องกับโรงเรียนมาตรฐานสากล ดังนั้นกิจกรรมการเรียนการสอนของผู้เรียน จึงตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของผู้เรียนทุกคน ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฝรั่งเศส ด้านศิลปะ เช่น ดนตรี นาฏศิลป์ ทัศนศิลป์ ด้านการงานอาชีพ กลุ่มการเรียนทวิภาคี สาขางานธุรกิจค้าปลีกร้านสะดวกซื้อ คอมพิวเตอร์ การเล่นกีฬา และการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่ส่งเสริมและตอบสนองความต้องการ ความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน โดยมีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการทดสอบประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย โรงเรียนมีการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย โดยการสร้างความตระหนักให้ความรู้แก่คุณครู ตลอดจนสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อนวัตกรรม โดยมีการติดตามและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทุกกิจกรรมดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ เพื่อให้การบริหารจัดการงบประมาณมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานทางการเงิน ดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา โดยในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้จัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ในวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำห้องเรียนคุณภาพ และปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน ในโอกาสนี้ขอเชิญคณะกรรมการโค้ชชิ่งทีม และผู้เข้ารับการประเมินทุกท่าน สามารถร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา โดยสแกน QR Code เพื่อบริจาคออนไลน์ผ่านระบบ e-donation ซึ่งยอดการบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีประจำปี 2564 ได้เป็น 2 เท่า โรงเรียนศรีกาญจน์วัฒนานันท์อุปถัมภ์มีการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ โดยมีการจัดทำแผนการส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยการ PLC ติดตามประเมินผล และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการบริหารงานทั่วไป และงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ และดำเนินการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน โดยสถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ โรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ โดยดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความริเริ่ม สร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยการมีส่วนร่วม จากการทำแผนหลายภาคส่วน โดยโรงเรียนมีระบบบริหารจัดการที่มีคุณภาพ โดยใช้รูปแบบ ศรีกันโมเดล ประกอบด้วย S Strategy การวางแผนและการใช้กลยุทธ์ในการนำ กำหนด และควบคุมการทำงาน E Education Management Technology การใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการการศึกษา E Ethics มุ่งเน้นและเสริมสร้างให้ครู บุคลากร และผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณในการทำงาน K Knowledge Management มีการจัดการความรู้ที่ดี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคนิควิธีการทำงานระหว่างเพื่อนครูและบุคลากรด้วยกัน A Achievement การทำงานมุ่งเน้นประสิทธิภาพ โดยใช้วงจรคุณภาพเดมมิง PDCA เป็นหลักในการกำหนดควบคุมขั้นตอนการทำงาน N Network Building and Participatory การสร้างเครือข่ายในการทำงานและการมีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดการทำงานเป็นทีม ส่งผลให้โรงเรียนศรีกันวัฒนานันท์อุปถัมภ์มีผลงานเป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา และมีการเผยแพร่ผลงานอย่างเป็นรูปธรรม